อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียตารางนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแบบที่เป็นลายลายนะคะ แล้วก็เป็นตารางต่างๆนะ อันนี้เราก็หาเป็นไอเดียไว้นะคะ แล้วก็ได้ทำการ อ่า อ่า เขียนนะคะ แล้วก็ลงใน อ่า ตัว plan ไอเดียของเราจะลงกระดาษก็ได้นะทุกคนลงได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็น plan ไอเดียของแต่ละตาราง แล้วเดี๋ยวเราลงมือทำกันนะคะ ไปใน Keynote กันค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ไอเดีย template ว่ามีกี่หน้า เราเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ ยี่สิบสี่ หน้าก่อนก็ได้ ยี่สิบสี่ template ก่อนก็ได้ อันนี้ของพิมพ์ประมาณสัก เอ่อ เกือบ สามสิบสี่สิบ หน้าด้วยกันนะ สี่สิบ template ด้วยกัน อ่ะ เราเริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพิมพ์ก็จะกดตรง เอ่อ table ตรงนี้นะคะ เพื่อสร้างตัว เอ่อ ตัว template ของพิมพ์นะคะ หรือว่าตัวตารางต่างๆของพิมพ์นั่นเองนะ อ่ะ พิมพ์ก็เริ่มจากอันนี้ แล้วก็ เอ่อ ปรับขนาดให้เท่ากัน อืม ปรับขนาดให้เท่ากันแบบนี้นะคะ ปรับขนาดให้เท่ากันแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาให้ได้ เอ่อ ขนาดที่พอดีที่เราแบบ เออ คิดว่ามันกึ่งกลางพอดี zoom in zoom out อะไรประมาณนี้ อ่ะ สมมตินะ อ่ะ แล้วก็เพิ่มตารางนะคะ กดเพิ่มตารางด้าน เอ่อ แถบบน อ่ะ คุณก็จะได้ตารางเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เพิ่มตารางแถบล่าง คุณก็จะได้ตารางเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ อ่า อ่ะ สมมติคุณได้ละ อ่า หนึ่งอันเป็น grid ใช่ไหมเอ่ย อ่ะคุณอยากที่จะเพิ่มอีกนะ เปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำแบบ เอ่อ ตารางแบบอื่นๆ คุณก็สามารถที่จะ เอ่อ เพิ่ม add ตารางขึ้นมาแบบนี้ template add ตารางขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ table แล้วก็สร้างเป็นลายอื่นๆเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ อืม ทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แล้วก็จดชื่อเอาไว้นะคะ เอ่อ มีอะไรเราบ้างก็พยายามทำให้เหมือนตัว plan ที่อยู่ในหัวของคุณหรือว่าอยู่ใน อ่าชีตของคุณนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ มันมีทำอะไรได้อีก อ๋อ มันมีทำตัวเซลล์นะคะ เรามาตรงเซลล์เนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดตัวขอบนะคะ ตรงเส้นต่างๆได้หมดเลย อย่างเช่นเราอยากให้เส้นมีความหนา นี่ เส้นมีความหนา เราก็กดตรงเส้นเนี่ยหนา เส้นมีความบางลง อ่ะ เรากดเส้นให้บางลงนะคะ เส้นเป็นรอยประนะคะ เดี๋ยวขอใช้อันใหญ่ๆ อ่ะ เส้นเป็นรอยประ รอยจุด อืม นี่ อย่างนี้อ่ะ คุณก็ไปดูว่าคุณอยากได้ไอเดียแบบไหนนะคะ ทำตาม อ่า แพลนของคุณนะคะ แล้วก็สีก็เปลี่ยนได้ อ่า สีก็เปลี่ยนได้ อ่า นี่ก็ตามแพลนของเรานะคะ หรือว่าจะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์ขอเปลี่ยนเป็นตารางนะคะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นตารางทั้งหมดนะคะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นตารางทั้งหมด อ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเดียวกันนะคะ สีดำเนาะ เป็นสีเป็นสีเดียวกัน อ่ะ สีดำนะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ตัว เส้นมันบางลงนะคะอ่าแล้วพิมพ์ก็จะเลือกตรงเนี่ยตรงเนี้ยจะให้แค่เส้นข้างในจะให้เส้นทั้งหมด หรือจะให้เส้นเฉพาะด้านซ้ายอ่าพิมพ์ก็จะเอาเส้นด้านซ้ายออกนะ ก็กดตรงเส้นด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงเส้นแล้วก็เขียนว่า no นะคะ border ตรงนี้นะคะ ไม่เอาเส้นนะอ่ะเห็นไหมเส้นก็หายไป ด้านขวาด้วยพิมพ์ก็แตะตรงเฟรมอีกครั้งหนึ่ง table อีกครั้งหนึ่งแล้วก็แตะตรงเส้นแล้วก็บอกว่าด้านขวาก็ไม่เอานะอ่ะเอาเส้นออกอ่ะไหนเรียบร้อยนะคะ หรือบอกด้านล่างก็ไม่เอาด้วยนะคะ ก็กดตรงเส้นด้านล่างแล้วก็เอาเส้นด้านล่างออกอ่ะก็จะออกมาแบบนี้ ด้านบนก็ไม่เอาเส้นด้วยแล้วก็ไปดูเส้นด้านบนนะคะ แล้วก็แตะตรงเส้นแล้วก็เลือกไม่เอาเส้นอ่าคุณก็ได้แล้วออกมาแบบนี้อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบอ่า table ที่คุณต้องการนะคะ พิมพ์ได้ add หน้านะคะ template นะคะอ่าพิมพ์มีด้วยกันกว่าน่าจะกว่า สี่สิบอ่ะประมาณ สี่สิบ หน้านะคะ พิมพ์มี สี่สิบ template ด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกัน มีลายพิมพ์เขียนชื่อไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้ลบออกเหมือนที่พิมพ์บอกนะ เหมือนกันกับตรงที่แบบพวก index cover พิมพ์เขียนไว้ก่อน เพื่อจะให้ไม่สับสนนะว่าหน้านี้มันชื่อหน้าอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างๆที่ที่พิมพ์ได้ผลิตขึ้นมานะคะอ่าสำหรับ Digital Notebook เล่มนี้นะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็เขียนชื่อไว้ด้วยนะ เพื่อเพื่อไม่ให้งงนะอ่ะต่อไป
ตัวไฟล์งานที่อยู่ในวิดีโอนี้นะคะ จะอยู่ในลิงก์คอร์สด้านล่างนี้นะคะ ลิงก์คอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์ส Digital Planner นะคะ เป็นคอร์สที่แถมตัว template Digital Planner ด้วยนะคะ และใน Digital Planner ทุกๆตัวนะคะ ก็จะมี template แบบนี้ให้ได้ร่วมเวิร์กช็อปกัน
หากสนใจสามารถกดสั่งซื้อด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หากใครอยากดูวิดีโอฟรีนะคะ ก็สามารถกด next ไปดูวิดีโอ อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ